มีคุณตาคุณยายคู่หนึ่ง คุณตาบอกคุณยายว่า ทำงานเหนื่อยหน่อยนะเอาไว้หลังเกษียณจะพาเธอไปดูดอกพิงมอส คุณยายก็ทำแบบนั้นค่ะเหนื่อยกันมายี่สิบกว่าปีละ ล่าสุดเขาไม่ทำแล้วค่ะฟาร์มโคนม และคุณตาทำตามสัญญาคือพาคุณยายไปดูดอกพิงมอสปรากฏคุณยายดูไม่ได้แล้วค่ะเบาหวานขึ้นตาสองข้างเลย สิ่งที่คุณตาทำคือเอาดอกพิงมอสมาปลูกในพื้นที่ที่เป็นฟาร์มโคนมอันกว้างใหญ่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เวลานักข่าวสัมภาษณ์คุณยายคุณยายจะตอบด้วยน้ำเสียงที่มีความสุขมากว่าคุณตาน่ารักจังเลยคุณตา ทำให้มากกว่าที่ขออีก ขอแค่ดูนะแต่คุณตาเนี่ยโห ปลูกให้ตื่นเช้าขึ้นมายังได้กลิ่นเลยอะ แต่พอสัมภาษณ์คุณตาคุณตาร้องไห้และคุณตาพูดว่าถ้ารู้ว่าวันหนึ่งคุณยายจะไม่มีโอกาสได้เห็นดอกพิงมอส ตาจะพาคุณยายไปดูให้เร็วกว่านี้ มันเป็นสิ่งที่เตือนใจเสมอเลยค่ะเวลาข้างหน้าไม่รู้นะเหลือเท่าไหร่ แต่วันนี้ดูแลกันและกันอย่างดีที่สุดเปิดเพลงให้ฟังใน Green Wave มาทั้งชีวิตเพลงที่แบบเพราะจังเลยนะคะถ้าเราได้เจอกันอีกเพลงไม่เคยนี่เพราะจังเลยนะคะอย่าฟังแค่เพราะอย่างเดียวเพราะเพลงเหล่านั้นบอกกับเราเสมอว่ามีคนเสียใจกับคำว่าถ้ารู้อย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราจะไม่ใช่คนนั้น